สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุลมกันนะคะ ผู้ที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมก็มีชาวกุม ชาวตุล แล้วก็เมถุนนะคะ คนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ก็ขอให้เป็นการฟังเล่าเรื่องจากไพ่ ส่วนคนที่คิดว่าใช่คิดว่าโดนก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เอาแหละ เรามาดูธาตุลมกันนะคะว่าตัวคุณเองนะคะ มีความรู้สึกอย่างไร เพราะว่าช่วงนี้ความรักของคุณก็รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมันรู้สึกว่าบางครั้งตัวเองก็อยากจะให้ความรักเนี่ยเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรามาดูกันค่ะว่าอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลม ความรักคุณเป็นเช่นไรขอห้าใบ The Strength เจ็ด เอ่อ ราชินีดาบ หนึ่งดาบ หกเหรียญ แล้วก็ราชาเหรียญนะคะ ตัวคุณในอดีตที่ผ่านมา ตัวคุณได้เจอกับเรื่องราวที่เหมือนกับคู่รักของคุณหรือตัวคุณเองหรือเปล่าที่พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือตัวคุณเองพยายามที่จะทำอะไรได้ยากๆขึ้นมานะคะ หรือได้ไปเขาเรียกว่าอะไรบางทีอาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องท้าทายมีเรื่องให้ท้าทาย แล้วคุณก็จะทำมันได้ดีนะคะ บางคนออกไปทำงานทำเงินไปหาอาชีพได้มีอาชีพใหม่ๆนะคะ มีอาชีพใหม่ๆให้ตัวเองได้มีอะไรทำ แต่บางคนเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าไปทำงานใหม่ไปเริ่มต้นใหม่หรือเริ่มคุยกับใครก็ตามเริ่มใหม่ๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย เป็นเรื่องที่เหมือนกับตัวคุณน่ะเหมือนเหมือนรู้จุดอ่อนของคนคนนี้นะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วคุณก็คอยที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้เข้ากับคนคนนี้ให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางทีคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนกับไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะ อะไรก็ตามถ้าคุณตัดสินใจแล้วมันรู้สึกว่าคุณจะไม่ไม่กลับไม่หวนคืนกลับ เหมือนกับว่าบางทีอ่ะตัวคุณได้ตัดสินใจที่จะทำอะไรไปสักอย่าง มันมีความมันมีความตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วตัวคุณเองก็คิดถึงเขาด้วย มีความคิดความหวังนะคะ มีความรู้สึกที่ดี หกเหรียญ บางทีคุณอาจจะมีเขาอยู่ในใจลึกๆนะคะ วาดฝันถึงเขา วาดฝันถึงอนาคตตัวเองคิดถึงเขา แต่ตัวคุณก็เป็นราชาเหรียญด้วย บางทีคุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะหาสิ่งต่างๆให้ตัวเองได้มีความรู้สึกที่ดี บางครั้งชาวธาตุลมเป็นคนที่สามารถที่จะทำให้ตัวเองอะ move on จากเรื่องแย่ๆออกมาได้ง่ายๆนะคะ คุณไปโฟกัสเรื่องการเงิน อาจจะมีเงินเข้ามา อาจจะมีงานเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณได้ใช้จ่ายใช้สอยได้ดีมากขึ้นคล่องมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายค่ะ ไพ่ขยายออกมาบอกว่า แปดถ้วย สามถ้วย แปดเหรียญ ราชินี พระจันทร์ The High Priestess แล้วก็ The Devil คนคนนี้ที่เข้ามา ตัวคุณเองรู้สึกว่า อืม เขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้มัน ให้มันมีอะไรที่ได้ทำมากขึ้น แต่การเติมเต็มในครั้งนี้ มันก็ยังดูเหมือนยังไม่พอ ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ perfect นะคะ มันยังไม่ perfect สักเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งตัวคุณเองต้องการอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ คุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ เขาไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วมีผู้หญิงสองคนทั้งซ้ายทั้งขวา คนนึงก็เอาอกเอาใจอีกคนนึงก็อรชรอ้อนแอนอ่อยเหยื่อ แต่ดูหน้าคุณสิ ตัวคุณเองอยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นไหม คนนึงก็กอดไว้ อีกคนนึงก็เหมือนแสงสว่างให้ตัวเอง แต่คุณก็ยัง ยังไม่พอนะ คุณก็ยังไม่รู้สึกว่าสองคนนี้จะมาเติมเต็มความรู้สึกของคุณได้จริงๆนะคะ สามถ้วย เวลาเห็นไหม คุณเข้าบ้านหลังนี้ มีผู้หญิงสามคนรอคุณอยู่ แต่คุณก็ยังลังเล คุณก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าบางทีถึงบอกแล้วว่า ความรักบางทีมันไม่จำเป็นสำหรับคุณด้วยซ้ำไป มันมีการดูแลการ support ซึ่งกันและกัน คุณก็ได้หรือเขาก็ได้ที่มา support กัน คุณอาจจะ support เขาดูแลเขา เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นนะคะ ชาวธาตุลม แต่ตัวคุณเองก็เก่งแล้วก็ทั้งเก่งทั้งฉลาด มีความรู้เยอะ มีความรู้รอบด้าน บางครั้งคุณก็รู้สึกอ่อนแอในหัวใจ มันมีอะไรบางอย่าง The Devil มันมีความสวยความงามอยู่ในนั้น มันมีสายสัมพันธ์ผูกพันให้คุณ บางทีคุณกับเขาเข้ามาพบกันเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์ผลตอบแทนก็ได้ เขาเข้ามาหาคุณเขาหวังอะไรจากคุณบางอย่างก็ได้นะคะ The Devil เพราะว่าบางทีอ่ะคนเรามันเข้ามาหากัน มันมีความมันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน จะดึงดึงดูดเรื่องอะไรคะ อารมณ์ ความรู้สึก หรือการเงินการทองที่คอยดูแล support กัน คนคนนี้เขาอาจจะเข้ามา support ดูแลเรื่องการเงินให้คุณก็ได้นะคะ ที่คุณเข้าหาเขา มันมันหวังผลประโยชน์อะไรสักอย่าง เขาเข้ามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณสักอย่างหนึ่งก็ได้ มันมีตัวแปรหลายอย่างนะคะ The Devil มันเป็นความไม่ชัดเจนอยู่แล้วแหละ มันเป็นสีเทาๆ มันเข้ามา มันมีการเข้ามาพูดคุย แต่มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครืออยู่ อาจจะเป็นเขาอะที่เข้ามาแล้วเขาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ เดี๋ยวขอไพ่สรุป ขอไพ่สรุปนะคะ Wheel of Fortune สองไม้เท้า The Star สี่เหรียญ อืม การที่เข้ามาพบมาคุยมาพูดกันในครั้งนี้ คุณจะคิดกับเขาเป็นเพื่อน คุณจะดูแลเขาแบบเป็นเพื่อน คุณจะหวังดีกับเขานะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คุณก็ยังไม่คิดเรื่องที่จะเอาเขามามาใส่ใจในจริงๆ คุณยังไม่ได้เอาเขามาเป็นคู่รักที่จะต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆ มันแค่มาเจอเจอกันแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันไป มันอาจจะมีการแอบส่องแอบตามกันอยู่ มันมีการติดตามกันอยู่ก็ได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงความรักออกมา คุณก็ยังจะเห็นว่าเขาก็รู้สึกดี คุณก็รู้สึกดี มันเป็นสถานีให้ให้กันนะคะ มันเป็นการกลับมาพบมาเจอกัน อาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติที่กลับเข้ามาเจอเจอกับคุณ หรือคนรักเก่า คนที่เคยคุ้นเคยกันเก่าๆ เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เวลากลับมาในครั้งนี้ มันเลยกลับมาในสถานะที่พิเศษไปกว่าคนอื่นก็จริง แต่มันก็ยังไม่จริงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายคู่ของชาวธาตุลมกันดีกว่าค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายไพ่ของชาวธาตุลม ใช้ไพ่ใช้ไพ่แม่มดนะคะ สี่ไม้เท้า หนึ่งดาบ The High Priestess The Fool King of Swords ราชาดาบ คนคนนี้ของคุณเขาเข้ามา คุณอาจจะพบไปเจอเขาในงานเลี้ยงงานสังสรรค์พบปะกัน อดีตที่คุณเคยรู้จักไปเจอกันในงานเลี้ยงอยู่ในที่ทำงานก็ได้นะคะ มัน มันบอกว่าเขาก็บอกว่าในอะไรก็ตามถ้าเขาตัดสินใจเขาพูดอะไรไปแล้ว มันก็จะเป็นจริงในตามนั้น เพราะว่าบางทีตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มันเหมือน The Fool มันเหมือนเป็นคนที่รักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้า เจ้าอารมณ์ เจ้าอารมณ์ใส่คุณ คนคนนี้นะคะ เขาจะบอกว่าบางทีตัวคุณหรือเปล่าที่ชอบใส่อารมณ์นะคะ เวลาพูดคุยกับเขา เขาก็รู้สึกว่าคำพูดคำจาของคุณบางทีมันก็ดูดี บางทีมันก็ดูมีความสุขดี แต่บางครั้งมันก็ดูร้ายๆ ใจร้ายกับเขา เขาเหมือนกับเป็นคนที่เดาใจคุณยากค่ะ เขาไม่สามารถที่จะเดาใจคุณได้ เพราะว่าบางทีอารมณ์ของคุณก็ขึ้นขึ้นลงลง ชาวธาตุลมนะคะ บางทีควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็วีนเหวี่ยงใส่คู่ของคุณก็มี เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายคู่ของคุณอีกห้าใบค่ะ ห้า เอ่อ เจ็ดดาบนะคะ The World Page of Wands สี่ถ้วย ราชินีเหรียญ ตัวเขาบอกว่า ถ้าเขาได้ออกมาจากความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาบอกว่าสักวันเขาจะกลับมาเคลียร์ ตอนนี้เขาขอไปใช้ชีวิตในแบบของเขานะคะ การที่เขาห่างหายไป เขาบอกว่าเขาได้เดินทางไปตามความฝันของเขาซะก่อน เขาไปผจญภัยในโลกของเขาที่เขาอยากทำ บางทีเขาอยู่กับคุณแล้วเขาอึดอัด เขาอยู่กับคุณเขาก็รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย ผิดหวัง หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนขี้หึงมากเกินไปหรือเปล่า ชาวธาตุลม คุณเป็นคนขี้หึง โมโหร้ายใส่เขาหรือเปล่า เขาเลยอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ บางครั้งก็บางคนบางคู่ก็เดินออกมากันแล้วนะคะ ไปอยู่ในที่ของตัวเองไปแล้ว เขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจ เขาก็โศกเศร้าเวลาที่ออกมาจากคุณแล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องใช้ชีวิตของเขาในแบบที่เขาต้องการแล้วแหละ เขาก็อยากจะเป็นราชินีไม้เท้า เขาต้องหาเงินหางานทำด้วยนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมาอกเสียอกเสียใจกับเรื่องความรักมากสักเท่าไหร่ ถ้าเขาได้หันหลังไปจากคุณมาแล้วอะ เขาก็ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปให้คู่ของชาวเมถุนอีกห้าใบ ดูกันนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อ เห็นไหม The Temperance สิบ เหรียญ The Devil สิบดาบ แล้วก็ แปดไม้เท้า เขาก็บอกว่าเขาก็ยังยืนยันยืนกรานในความรัก ถ้าเขาเป็นคนที่ทิ้งคุณไปหรือเขาออกมาจากความรักเนี่ย ตอนนี้เขามาใช้ชีวิตของเขาอยู่นะคะ เป็นชีวิตที่เขาพึงพอใจ บางทีเขาอาจจะกลับมาอยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขาก็ได้ หรือถ้าเขายังไม่มีครอบครัวตรงไหน เขาอาจจะกลับไปหาพ่อแม่เขา ไปหาครอบครัวเดิมของเขา เรื่องราวของคุณกับเขาที่มันจบไปก็ขอให้มันจบไปก่อนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพร้อมเขาจะกลับมาพูดมาเคลียร์กัน ต่อให้เขาหรือคุณรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกไม่ดีรู้สึกอึดอัดถูกแทงข้างหลังมายังไงซะ ณ ตอนนี้ เขาก็มองว่า ยังเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้ บางครั้งอาจจะสับสนบ้าง บางครั้งอาจจะวุ่นวายบ้างนะคะ แต่เขาก็มองแล้วแหละว่าเมื่อไม่มีคุณ เขาก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้มันจะยากลำบากสักนิดนึง เป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตเขา เขาขอไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตบ้างนะคะ เขาขอไปอยู่กับตัวเองบ้าง เยียวยารักษาจิตใจตัวเอง แต่มันก็มีคุณอยู่ในความรู้สึกที่ดีอะค่ะ มันก็มีให้คุณ มันมีความรู้สึกที่ให้คุณอยู่แล้ว แต่บางครั้งถ้าเวลาทำให้เขา สบายขึ้น สบายใจขึ้น เขาก็จะกลับมาเคลียร์มาพูดคุย แต่ถ้าคุณเป็นคนทิ้งเขาไปอะ เขาก็อยากให้คุณมาเคลียร์มาคุยนะคะ กลับมาพูดมาคุยกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีอะไร มันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องห่างหายกันไป เดี๋ยวเรามาขอไพ่ขยายคู่ของคุณอีกทีนึงค่ะ ห้าใบนะ อืม เห็นไหมคะว่าเขาจะดูแลเยียวยารักษาจิตใจของเขาให้ดีก่อน แล้วเขาจะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์กับคุณ บางครั้งการที่เขาได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา เขาจะปรับเปลี่ยนมัน เขามองเห็นความรักที่คุณมีให้ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะดูสับสนไปบ้างนะคะ มันจะมีการนึกถึงเรื่องราวที่เคยเริ่มต้นกันมา นึกถึงอดีตที่เคยดีๆต่อกันไว้ เขาจะต้องการความยุติธรรมในความรักด้วย นึกถึงอดีต ที่ทำมาด้วยกันด้วยนะคะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกว่า มันจะต้อง เป็นเรื่องที่ เขาเรียกอะไร ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้มองคุณในแง่ร้ายนะคะ แต่แค่เขาอยากจะไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาทำ ในแบบที่เขาอยากจะ เป็นนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะมีความรักให้กับคนรอบข้าง คุณก็อย่าลืมดูแลรักษาจิตใจตัวเอง ณ ตอนนี้ความรักของคุณมันยังไม่ดี มันยังไม่ถูกใจ ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นนะคะ อย่าไปโฟกัสในเรื่องความรัก ช่วงนี้ถ้าความรักมันยังไม่มา ก็ขอให้มัน ขอให้คุณมีความรักให้กับตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่ถึงเวลานะคะ โชคชะตาเขาจะส่งคนคนที่ ที่ดีที่เหมาะสมมาให้คุณค่ะ แล้วตัวคุณเองนะคะ ถ้าไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องความรัก การเงินการงานคุณจะปัง ปังปังมากๆเลยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินดีกว่า เพื่อจะฆ่าเวลาเรื่องความรัก เพราะถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ ความรักของคุณเขาเข้ามา คนรักของคุณเข้ามา คุณจะได้พร้อมจะได้เปิดใจให้เขา แล้วก็คุณจะได้เรียนรู้เขาไปนะคะ จะได้ไม่ เขาเรียกว่าเหมือนรู้ใจตัวเองก็เหมือนรู้ใจคนอื่นนะคะ เพราะคนอื่นก็คิดไม่ต่างกับเรานะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมคะ เดี๋ยวเรามาดู energy นะคะ energy ของคุณว่าคุณควรจะมองโลกในแบบไหนนะคะ Be Spontaneous นะคะ กล้าหาญ คุณจะกล้าหาญแล้วก็เผชิญกับปัญหาต่างๆได้นะคะ ถ้าคุณมีใจที่เข้มแข็งและกล้าพอที่จะออกมาจากความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวคุณเองกล้าหาญทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมา มันจะเป็นแค่ เขาเรียกว่ามันจะเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ Break all เอ่อ Breaking Breaking Girl นะคะ คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมากมายสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณจะมีความพยายามแล้วก็ฝ่าฟันออกมาได้ คุณจะเรียนรู้กับ คุณจะเรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์กับมัน Empowerment นะคะ คุณจะเพิ่มพลัง คุณต้องหาเวลาเพิ่มพลังให้กับตัวเอง มีความรู้สึกที่ดี แล้วก็คุณก็ต้องหาสิ่งจูงใจเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะ มีสมาธิแล้วก็ทำให้คุณมีพลังในการที่จะทำอะไรต่อไปนะคะ คุณต้องหาวิธีที่จะผ่อนคลายตัวเอง แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น Make a decision นะคะ การตัดสินใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสมาธิ คุณนิ่งพอการตัดสินใจของคุณที่ผ่านมาแล้วก็ที่จะผ่านไปนั้น มันจะทำไม่ทำให้คุณผิดหวัง เพราะว่าการตัดสินใจของคุณแต่ละครั้งนะคะ ตัวคุณจะเอาประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมาเรียนรู้กับมันค่ะ Heighten your variety นะคะ คุณจะสร้างความสดสดใสให้กับโลกใบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังบวกนะคะ ความสดใสที่เกิดขึ้นจากตัวคุณ คนรอบข้างถ้าเกิดว่าเขาได้มาสัมผัสคุณ เขาเห็นว่าคุณมีความสดใส มีออร่า มีการมีการเปล่งประกายของจิตใจที่งดงาม จะมีคนเข้าหาคุณค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ดึงดูดคนรอบข้างมา โดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใครนะคะ ชาวธาตุลม Open your heart ค่ะ เปิดใจมองโลกให้กว้างนะคะ ใช้ความเมตตาแล้วก็ความกรุณาให้กับคนรอบข้าง เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์ เป็นการเพิ่มพลังแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคุณ ให้คุณเปิดใจออกมาอย่าปิดกั้นนะคะ เมื่อใครเมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาคุณจะได้รับรู้สิ่งสิ่งนั้นเป็นอันดับแรกเลยค่ะ Intrusion นะคะ ความสามารถและก็ความคิดสร้างสรรค์ คุณจะมีไอเดียนะคะ ในการทำงาน คุณจะมีไอเดียในการพบปะพูดคุยกับคุณ คุณจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็คุณจะใช้เวลาของคุณนะคะ ออกมาเพื่อที่จะเรียนรู้กับประสบการณ์ของโลกที่เกิดขึ้น คุณจะใช้สติปัญญาของคุณ วิเคราะห์พิจารณาคนรอบข้างที่เข้ามา แล้วก็คุณจะใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมค่ะ ไม่ว่าตัวคุณจะเคยผ่านอุปสรรคหรือปัญหาอะไรมาก็ตามนะคะ ใจของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นที่หนึ่ง ไอ้ที่มันทุกข์นะคะ มันไม่ได้ทุกข์เพราะว่าคนอื่น เขามาว่าเขามาด่าเราหรือเขามาทิ้งเรานะคะ แต่เราทุกข์เพราะความคิดของเรา เราคิดเรื่องเก่าๆวนๆซ้ำๆ ตรงนั้นแหละค่ะ มันจะไปซ้ำเติมให้เรามีความทุกข์ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีสติมากพอ เราก็ปลอบใจตัวเองว่าเราจะไม่คิดเรื่องที่ทำให้เป็นทุกข์ ขอให้ตัดมันไป เมื่อไหร่ที่ความคิดแย่ๆมันผุดขึ้นมา ก็ขอให้คุณรู้ทันมันแล้วก็ตัดมันทิ้งไป ไม่ไปคิดต่อ ไม่ไปคิดขยาย อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความทุกข์ของคุณก็จะเบาบางลงนะคะ เหมือนกับเรานอนหลับเห็นไหมคะ เมื่อเรานอนหลับสนิท เหมือนกับร่างกายมันได้พัก สมองมันได้พัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังคิดเรื่องเดิมๆอีก นั่นแหละค่ะ ก็คืออย่างน้อยคุณก็ได้พักในตอนหลับนะคะ เอาแหละ ชาวธาตุลมคะ ยังไงแล้วก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตทุกๆวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสติ คุณจะดำเนินชีวิตของคุณอย่างไม่ประมาท ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ